สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องมื้อนี้หมอหลวยพามาตามแนวทางแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นบอก 41 ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องออก 51 นะครับ ในงวดนี้ฝันอีกแล้วพี่น้องฝันว่าคนผู้เก่ามาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวคือเก่าครับ ลองไปติดตามว่างวดนี้เพิ่นให้ตัวใดนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นะครับงวดก่อนแม่ตุ๋ยฝันคักฝันแน่เนาะฝันว่าคนมาฮ้องบอก 14 เนาะ
41
41 ตัวเดียวแม่นบ่
แจกขนมเด็กน้อย
เลขก็
แจกขนมเด็กน้อยนั่นพวกมันหลาย
เลขก็เลยมาออกไอ้ 51 เนาะ
แม่น
ขึ้นแต้มหนึ่ง
คนเนาะ ผีบอกหน คนบอกขึ้น
ธรรมดาเขาก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ เลขตัวเดียวเนาะ ผีบอกหน คนบอกขึ้นนะครับ ในความฝันเนี่ยแม่ตุ๋ยคิดว่าบ่แม่นผีแม่นบ่
บ่ เสียงคนนี่แหม
เป็นเสียงคนคุยกันธรรมดา ให้แม่นก็ว่าผีบอกหน คนบอกขึ้นก็สิเป็นคนก็คือเลขขึ้นเนาะ ก็เป็น 51
เว้ากันว่าเลขออกแล้ว 41 แตกแซวๆ อยู่งวดว่าหั่น วันนี้ก็ฝันแบบเดียวกันนั่น
เอ้า ฝันแบบเก่าเลยติแม่ตุ๋ย
ฝันแบบเดียวแบบคล้ายๆ กันนั่นล่ะ ฝัน
ฝันช่วงตีใดครับ
ฝันสั้นๆ ฝันรอสิแจ้งเลย
ขอสิแกล้งกันโต เอ้า วันนั้นก็แม่นขอสิแกล้งกันเด้
เมียขึ้นแล้วย้านลืมเลย นอนจำไว้อยู่ บัดได้ยินเสียงไก่ขันมันแจ้งแล้ว
ย้านลืมเลยเนาะ
ก็มันแจ้งแล้ว
ครับ ไอ้งวดก่อนนี่มันฝันขอสิแกล้งกันบ่แม่ตุ๋ย
แม่น
เวลาเดียวกันอีกต่างหาก
วันนี้ก็ฝันคือเก่านั่นน่ะ ฝันแบบเก่าพร้อม
แปลกเนาะ งวดนี้เฮาก็สิกันดีๆ คือ ตัวเดียวคือเก่าบ่ครับ
แม่น ฝันแบบเก่าทั้งหมด
โอ้ย บาดนี้เฮาก็ขึ้นลงคือเก่าแล้วบาดนี้ อย่าให้พลาดเลย
จังใดล่ะ
งวดก่อนมันพลาดว่า
ฝันแบบเก่าเลย
เฮาบ่ได้ขึ้นลงเนาะ งวดก่อนเนาะ เอา แม่ตุ๋ยลองเล่าความฝันฟังครับ ฝันว่าจังใด
ฝันว่า เขาว่าเลขออกแล้ว คือออกตัวเก่าเลขมัน 51 มันออกอันเก่าตัวนี้ ว่าจั่งซี้ล่ะ
เขาบอกกันนะ
เว้ากันคืองวดว่างั้น มันออก 51 เอา มันคือออกเลขตัวเก่าเนาะ บาดเลยว่า มันออกตัวเก่าแล้ว 51 นั่นแหละ ว่าจั่งซี้ล่ะ
เขาเอาเล่นมา แม่นะครับ
ฝันคืองวดว่างั้นน่ะ ว่างั้นก็ว่า 41 มันเลยขึ้นไปแต้มหนึ่ง บัดนี้เพิ่นว่า เอ้า เลขออกแล้ว ออกตัวเก่า 51 มันว่าจั่งซี้ล่ะ เสียงคนเว้าคือเก่าน่ะ ฝันแบบเก่า เลยว่า เอ้า เลขคือออกตัวเก่าวะ มันออกตัวเก่าแล้ว 51 นั่นแหละ ว่าจั่งซี้ ฝันสั้นๆ ส่ำนี้แหละ เมียขึ้นใกล้ขันแล้ว
เสียงคนคุยกันมาคือเก่าบ่ครับ
แม่น ยังว่าฝันแบบเก่า
คนคุยกันคือเก่าเลย
เลขออก 51 ออกตัวเก่าพะนะ เอ้า คือออกตัวเก่าคัก นี่ว่าจั่งซี้
แม่ตุ๋ย
มันออกกันเก่าคักแท้
เอาแม่ตุ๋ย ให้ลักษณะนี้แม่ตุ๋ย
ฝันจั่งซี้ล่ะ ฝันสั้นๆ
ให้ลักษณะนี้แม่ตุ๋ยตีจั่งใด สิขึ้นลงบ่บัดนี้ สิขึ้นลงไว้บ่
นี่แล้ว ฝันแบบเก่าน่ะ ปกติ 51 61 ไปติ
ก็จังซี่เนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าก่อนมันขึ้นเนาะ
ขึ้น
วันนี้ก็สิขึ้นแล้วเนาะ
อันว่า 51 ก็สิ 61 มันคือแบบว่างหันวะ
เนาะ แม่นนะครับเนาะ
เอ้า ก็
หมอรวยก็เอาแบบบ่ให้พลาดเลย
อันว่างหันหันเอาขึ้นก็มันสิก็สิ
แม่น เพราะว่าได้เลขมา 41 ตัวเดียวไหม
แม่นอยู่ 41 ตัวเดียวมันออก 51
บัดนี้ธรรมดาก็
ว่าเลขออกคือออกตัวเก่าว่าซั่นว่า ได้ไปทวงเขาว่า เอ้า เลขออกตัวเก่าอีกแล้วเหรอว่า
เออ
เขาว่ามันออก 51 ว่าซั่น แต่ว่า เอ้า ออกอันเก่า อันเก่าว่าซั่น เขาโทรกันนะ
เขาย้ำเลยว่าแม่ตุ๋ย
เขาว่าเลขออกตัวเก่ากันว่าซั่น เลยว่าแม่เลขออกตัวเก่า 51 ว่าซั่น เขาว่า ฝันสั้นๆ นั่นน่ะ คืองวด 41
ฝันดีแฮงเนาะนะครับ งวดก่อนก็ โอ้ หลุดไปแต้มเดียวนะครับ เขาบ่ได้ขึ้นให้ ผีบอกหน คนบอกขึ้น อันนี้ก็สิเป็นคนคือเก่า คุยกันมาคือเก่า
ฝันสั้นๆ หนึ่ง
แม่ตุ๋ยอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
50
59 วะ
59 อยู่ดอก เกิดพร้อมยายหลุย
59 เนาะ แม่หลุย 59 แล้วนะครับ
คิดว่ารุ่นเดียวกันกับแม่ยายหลุย
ฮ้องบอกอยู่เฮือนบ่แม่ตุ๋ย
จักอยู่ไส
บ่รู้หม่องเนาะ
แบบเก่านั่นล่ะกับงวด
ลักษณะเลยเดียวกันเลยนะครับเนาะ
ว่าเลขออก 51 วาจั่งซี้ล่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกตัวเก่า
แม่ตุ๋ยก็เลยว่า
นี่คือออกตัวเก่า ว่าซั่นว่า
ให้เป็นลักษณะนี้ก็แบบเก่าเลย งวดก่อนบอก 41 ออก 51 งวดนี้แม่ตุ๋ยเลยว่าบอก 51 ก็สิเป็น 61 นำเนาะ
เพราะว่าเลขออก 51 51 ออกตัวเก่า
แต่ว่าหมอรวยก็ว่าเฮาก็กันขึ้นกันลงโลดนะครับ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอา ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ แต่ว่าตัวเน้นคือ 61 ขึ้นแต้มหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นแม่ตุ๋ยให้เลขตัวเดียวหางเดียว 51 ตัวกันก็ 61 นะครับ ก็บ่กันละ ทอกันเลยเนาะ เพราะว่างวดก่อนมันขึ้นแต้มหนึ่งอีหลีนะครับ
งวดก่อนนี่ 41 มันเป็น 51
ครับผม
แม่ตุ๋ย มันเป็นคือเก่าอะ
เออ แม่ตุ๋ยเลยว่าให้กันไว้ 61 นะครับ กับ 51 เท่านั้นล่ะนะครับ ก็ฟ้าวจับจองฟ้าวซื้อหาเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าว่าไงก็เป็นเลขวันครูเนาะ มันก็หาซื้อยากจักหน่อยนะครับ
เป็นเลขวันครูจ้ะ
เฮาฟ้าวไปจับจองหาลอตเตอรี่ไว้
เป็น 51 61 ก็สิเป็นวันครูเนาะ
ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องนะครับ
อันซื้อเดี๋ยวนี้มันก็สิอาจบ่ทันนั่นเนาะ
แม่น เฮาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เดี๋ยวนี้มันสิได้นะครับ ก็เป็นแนวทางของแม่ตุ๋ย หรือจะเป็น 51 ก็ได้ 51 ซื้อง่าย บ่ต้องย้านว่าเขาจะบ่มีขาย 51
51 61
51 นี่ เพราะว่าเป็นเลขเก่า ก็สิบ่ขายดีปานใดลอตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเฮาก็ซื้อไว้ทั้ง 51 61 นั่นล่ะ
มันเนี่ยเราหาหลองเก่าเนาะ
แม่นครับ
51 61
21 เห็นว่ามันออกแล้วออกอีกอยู่นะ มันก็บ่มีหยังแน่นอนเด้นะครับ
ตัวเก่า มันออกตัวใดก็ได้นี่ <laughs> แล้วแต่เขาสิ 51 มันก็ออก มันออกตัวเก่าอยู่สองเที่ยก็มีนะ
แม่นครับ ก็มีดูเนาะเลขตัวเก่าออกเนาะ บางคนก็ว่าเลขเก่าบ่ออกมันบ่แม่นเด้อนะครับ เลขเก่าก็ออกได้คือเก่า
ฝันสั้นๆส่ำนั้นล่ะ ฝันว่าฮ้องบอกเลขออกแล้ว ออก 51 ออกตัวเก่าว่าจั่งซี้ นี่ว่า เอา มันคือออกตัวเก่าอีกเนาะบัดนี้ มันออกตัวเก่า 51 เขาว่าจั่งซี้
ครับ
เสียงคนเว้าคือเก่า
ลูกชายแม่ตุ๋ยทันฝันบ่ครับ
บ่ทันถามมัน
ทันได้ว่าใดเนาะ แต่ว่าก็ได้ยินแต่เที่ยวนั้นว่า 81 เนาะ
มันว่าซื้อเอาโลด 81 มันเว้าสั้นๆ ส่ำนั้น
ลูกชายให้นะ แต่บอกความฝันบ่ บ่ทันบอกแม่
มันบ่เว้าความฝัน มันมีแต่ว่าซื้อรถเลขใหญ่ 81 มันเว้าส่ำนั้น บ่ค่อยมักเว้าฝัน เอาตัวมัน มันก็สิบ่ค่อย
แล้วก็ไปจ่มให้แม่เราเด้นะครับ
มันบ่เป็นคนนั่น
มันบ่มักเว้าเนาะ
เป็นคนหั่น คนเว้าบ่สองเทื่อมันสิรำคาญ เป็นคนจั่งใด เป็นคน
คนเว้าน้อยนะครับ ตามวัยรุ่นเขาล่ะนะครับ ว่าอารมณ์ศิลปินเด้ ลูกชายเป็นนักร้อง เป็นนักดนตรีทั้งสองคนนะครับ ทั้งลูกชายใหญ่ลูกชายน้อยเพิ่น เฮ็ดงานดนตรีนะครับ
ตามภาษามัน
เขาเอิ้นอารมณ์ศิลปิน ฝันแบบนี้นะแม่ตุ๋ยฝันดี ฝันบ่ได้ตียากเนาะ
ฝันสั้นๆ
ฝันบ่ได้ตีเด้
ฝันสั้นๆ ตัวเดียวก็รู้
แต่ว่าเฮาก็สิบ่ซื้อคือเก่า แค่นั้นนะครับ งวดก่อนได้ซื้อเพิ่น
มันว่าหั่นก็ 41 ออก 51 ก็ฝันว่าเลขออกแล้ว 41 41 วันนี้ก็ฝันว่าเลขออกแล้ว 51 คือเก่า ฝันแบบเก่ายังว่าน่ะ
ครับ แบบเก่า เก่าอีหลีเนาะ เวลาเดียวกันต่างหาก แปลกอยู่เด้
ฝันว่าเลขสิออกแล้ว 51 ตัวเก่าแล้วว่าซั่นน่ะ มันออกแล้ว 51 ตัวเก่าว่าจั่งซี้
โอ้ย
ฝันแบบเก่านั่นน่ะ
แม่ตุ๋ย
แต่มันสิไป
เอฟซีอย่าลืมเด้อ มื้อนี้คิดพ้อแล้ว ก็ลองไปน้อยเบิ่งเด้อนะครับ บ่น้อยก็ลาวเด้อมื้อนี้
มื้อใดลาว
มื้อนี้วันหยังฮะ
มื้อนี้วันพุธ
โอ้ย พุธมีตัวนี้
ลาวแม่น
เออ เออ
วันพุธ
พุธตัวนี้ แม่ตุ๋ยช่วงนี้ฝันคือว่าจะเข้าเพื่อนบ้านดีเด้
มื้อนี้วันพุธ มื้อนี้มีเลขลาว
เออ เออ อย่าลืมเด้อเนาะ ฝากไว้เด้อเนาะพี่น้อง
มามันออก
ฝากลาวนำเนี่ยนะครับ เพราะว่าแม่ตุ๋ยช่วงนี้ รู้สึกว่าฝันมักเข้าน้อยเข้าลาวเด้อช่วงนี้แม่ตุ๋ย
มื้อนี้วันพุธ ฝันสั้นๆ ส่ำนั้นล่ะ
เออ เออ นะครับ ลอง
51 51 ว่าจั่งซี้
โอ้ เกือบมันลืมย้ำตัวเนี่ย เอาเด้อพี่น้องนะ แม่ตุ๋ยว่า ก็ลองเพื่อนบ้านนำเนาะ มื้อแลงนี่เนาะครับเนาะ ฝากลาวนำเด้อนะครับ เพราะว่าเลขตัวเก่าเป็นรัฐบาลไทยล่ะ หลักๆ ก็คืออันนี้รัฐบาลไทยล่ะ แต่ว่าก็บ่อยากให้พลาด ลองเพื่อนบ้านนำมื้อแลง เขาจะไปน้อยก็ได้ จะไปน้อยหรือจะไปลาวก็ได้ มื้อแลงน่ะ ก่อน
งวดบางหันมันก็เป็นรัฐบาลไทยแหละเนาะ แต่ว่ามันต้องขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มหนึ่ง แต่ว่าหมอรวยก็เว้าไว้ซื่อดอก หาพี่น้องอยากไปเที่ยวลาวมื้อแลงนำกันดอก หาอยากไปเที่ยวฝั่งลาว
ซื้อลองเบิ่งตัว
ลองเบิ่งนะครับ ยังก็เกิดขึ้นได้เด้ หมอรวยก็ไปเสียวนำแล้ว
วันนี้เมาบ้าคักมื้อนี้ นำถามเลขลาวเนาะ ลาวเป็นบ้าหลายว่าบ่ทันคืนดอก
เด้
มื้อวานเสียเส้นคักมื้อวาน มื้อนี้ลาวอยู่แถวใดมื้อนี้
เพิ่นไปหาอยู่
มื้อนี้เลขลาว
แม่นเด้อ พ่อเมาเนี่ย พ่อเมานี่แม่นเด้อ เดี๋ยวเอาเลขลาวให้
เลขลาวไป
เดี๋ยวสิตามเลขลาวให้เด้อนะครับ พี่น้อง คนพิเศษนะครับ งวดก่อนลาวก็บอกหมอรวยดอก แต่ว่าบ่ได้เอากล้องมานำนะครับ เพิ่นบอก 46 ตัวเดียว ก็ไปออกลาวอยู่เด้นะครับ ก็บ่แน่วันนี้เด้อ ตามให้เด้อนะครับ สำหรับ
นำหาจ้ะ มื้อนี้ มื้อวานลาวบ้าครับ มื้อนี้ก็สิบ่ทันปกติแล้ว
โอ้ย โดนให้ลาวขึ้น ลาวสิขึ้นประมาณแปดเดือนพุ่นล่ะ
ติ
แปดอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะนะครับ ต้องลาวจั่งคืน
อันปกติบ่ได้ดอกเนาะ
แต่ปกติลาวก็บอกแม่นอยู่ แต่ว่าเขียนเอา ส่วนใหญ่เขียนให้เพิ่นสิบ่ค่อยมีตัว เอา แต่ว่าแม่ตุ๋ยได้ให้มาแล้วนะครับ เป็นเลขฝัน ฝันดีคักเนาะ ฝันแบบเก่า ฝันคักๆ ฝันแบบเก่าเลยนะครับ เป็นเลข เขามาบอกว่าเลขออกตัวเก่า 51 เนาะแม่ตุ๋ยเนาะ เป็นเสียงคือเก่าบ่ เสียงแบบเดียวกันบ่
ฝันแบบก็คืองวดที่หนึ่ง
แล้วฝันขอนสิแกล้งพร้อมเนาะ
เลขออกแล้ว 51 มันออกตัวเก่า ว่าจั่งซี้
งวดก่อนเพิ่นให้ 41 มันออก 51
ฝันสั้นๆ
งวดนี้ว่าเลขออกมาแล้ว 51 ออกตัวเก่า ก็เลยขึ้นแต้มหนึ่งให้เป็น 61 แต่ว่าก็บ่ลืมสิลงแต้มให้คือ 41 นำเด้อนะครับ ก็เป็นการกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลย กันขึ้นกันลงนะครับ แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นให้เน้น 51 กับ 61 เด้อนะครับในงวดนี้ แล้วก็ขอให้โชคให้หมานนำแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ รัฐบาลไทย หาซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับ ครับ ฝากซื้อไว้ ฝากหาไว้ เดี๋ยวลอตเตอรี่จะบ่มีขาย เพราะมันตรงกับเลขวันครู
นั่นอยู่
เออ นะครับ เอานะครับ ขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายเด้อนะครับ แบ่งปันแนวทางเอฟซี